สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I'm Nicha นะคะ กับช่วงรายการแชร์บอกต่อค่ะ เมื่อวานนะคะที่มีการอัพคลิป ชากิล่าป่วนที่วูลี่หลังโควิดนะคะ แล้วคลิปวิดีโอนั้นค่ะ ก็ติดลิขสิทธิ์ เพลงนะคะ ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าเราติดลิขสิทธิ์ ของวิดีโอนั้นนะคะ ก็คือจะมีอีเมลจากทาง YouTube แจ้งเตือนเรานะคะ ว่า เป็นลิขสิทธิ์นะคะ ก็จะมีรายละเอียดตืดๆเมื่อเราได้รับอีเมลแจ้งจากทาง YouTube แล้วนะคะว่าวิดีโอของเราติดลิขสิทธิ์นะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าช่วงไหนของวิดีโอของเราติดลิขสิทธิ์นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเข้าไปดูแล้วก็ไปแก้ไขกันนะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าช่องเรายังไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะคะ เพราะว่าเงื่อนไขยังไม่ผ่านเกณฑ์ YouTube นะคะ แต่ว่าเราไม่อยากมีปัญหาในภายภาคหน้านะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาทำการแก้ไขกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไปที่ YouTube Studio หลังบ้านของเรานะคะ จากนั้นค่ะเลือกฝั่งนี้นะคะที่เป็นวิดีโอนะคะ แล้วก็จะมีจุด3ขีดตรงนี้นะคะ ให้เราจิ้มเข้าไปนะคะ อันนี้เลือกไปแล้วนะคะว่า copyright claim นะคะ ก็จะเป็นการเคลมลิขสิทธิ์นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เลือกตรงนี้นะคะ copyright claims ค่ะ ตัวนี้จะเห็นได้ว่าจะไม่มีคลิปชากิล่าเที่ยวทิวลี่แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานได้แก้ไขไปแล้วนะคะ ก็เป็นการทำครั้งแรกนะคะ
Okay.
ก็เลือกเป็นการปิดเสียงนะคะของ วิดีโอนั้นไปในคลิปก็จะดูทื่อๆไปหน่อยนะคะ ก็ช่วงที่มีการแสดงก็ไม่มีเพลงอะไรขึ้นเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะที่มีติดลิขสิทธิ์เพลงก็จะมีเด็กม.ปลายเดนมาร์กเขาทำอะไรกันนะคะ แล้วก็สตรีทฟู้ดพัทยา ก็จะมีคลิปที่ชากิล่าเต้นนะคะ อันนี้เปิดเพลงให้ลูกเต้นนะคะ ซึ่งตัวนี้ เราจะไม่ไปแก้ไขมันนะคะ เราอาจจะลบคลิปไปเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูวิธีการแก้ไขกันเลยนะคะ ซึ่งเราจะทำในตัวอย่างนะคะ คลิปที่เหลือที่ติดลิขสิทธิ์อยู่นะคะ มาดูกันนะคะว่าช่วงไหนที่ วิดีโอของเราค่ะมัน ติดลิขสิทธิ์เพลงนะคะ คลิกเข้าไปที่ Copyright Claim นะคะ แล้วก็กดไปที่ See Detail นะคะ ตาม กล่องสีแดงๆกระพริบเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าวิดีโอของเราช่วงที่ติดลิขสิทธิ์เพลงนะคะ ก็จะมีกรอบสีขาวๆนะคะ ระบุให้เราว่าช่วงไหนที่ติดลิขสิทธิ์เพลงนะคะ ดังภาพเลยค่ะ เมื่อเราดูตัวอย่างในวิดีโอแล้วนะคะว่าช่วงไหนของวิดีโอของเราที่ติดลิขสิทธิ์เพลงนะคะ ให้เรามาทำการแก้ไขเลยค่ะ ให้เลือกตรงที่ select action นะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอการแก้ไข 3 รูปแบบนะคะ 1 ก็คือตัดวิดีโอส่วนที่มีเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์นั้นออกไปเลยนะคะ จากวิดีโอของเรานะคะ 2 ก็คือแทนที่ด้วยเพลงอื่นนะคะ 3 ก็คือปิดเสียงในช่วงนั้นไปเลยนะคะ แต่ภาพของเรายังอยู่นะคะ ก็จะไม่มีเสียงอะไรเลยในช่วงนั้นนะคะ ซึ่ง 3 รูปแบบนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์เพื่อนๆนะคะ ซึ่งหากเลือกรูปแบบแรกที่เราตัดวิดีโอเนื้อหาส่วนที่ติดลิขสิทธิ์ออกไปแล้ว ไม่กระทบต่อคอนเทนต์ก็สามารถทำได้นะคะ หรือว่าจะคงวิดีโอไว้ และก็แทนที่ด้วยเพลงอื่นที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ หรือว่าจะปิดเสียงช่วงนั้นไปเลยก็ได้ค่ะ ซึ่งของเรานะคะไปดูตัวอย่างวิดีโอแล้วนะคะ ซึ่งคอนเทนต์มันช่วงนั้นไม่ได้สำคัญอะไรนะคะ เราก็จะตัดส่วนนั้นออกไปนะคะ เมื่อจิ้มตัดออกไปแล้วนะคะ ให้เรากดที่ continue ค่ะ จากนั้นให้กดที่ trim นะคะ หรือว่าตัดออกนะคะ หลังจากที่เราดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องรอทาง YouTube ตรวจสอบอีกทีนะคะ ถ้าทาง YouTube ตรวจสอบผ่านแล้วนะคะ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้นะคะ เราจะไม่เห็นคลิปที่เราแก้ไขไปแล้วนะคะ
นั่นแหละค่ะ ก็เป็นวิธีการแก้ไขนะคะในส่วนของวิดีโอใน YouTube ของเราที่ติดลิขสิทธิ์เพลงนะคะ ก็มาทำตามที่แม่น้องกีล่า ได้แนะนำเบื้องต้นไปได้เลยนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ
Okay.
ส่วนคลิปหน้าค่ะ แม่น้องชากิร่านะคะ จะมี คลิปอะไรดีๆ หรือว่าข้อมูลอะไรดีๆ มาแชร์บอกต่อก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆค่ะชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ